สนุกมากค่ะเพราะว่าฝนตกเนอะแล้วมันรู้สึก adventure จริงๆแต่รู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วก็สนุกเนาะพวกเรา
มันครบเครื่องเลยอะถ้าเกิดคนชอบต้นไม้นะโอ้โหมันสุดยอดมากเพราะตัวผมเองผมจะชอบต้นไม้แล้วมันขึ้นไปมันเหมือนกับได้เห็นแบบอีกมุมหนึ่งมุมมุมสูงอะนะครับผมว่าสนุกสนานแล้วก็มันมีความเสียวด้วยตื่นเต้นด้วยแต่ว่าในความตื่นเต้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็คือว่าชอบชอบนะครับ
ดอยตุง Tree Top Walk เป็นสะพานเดินเดินยอดไม้นะครับโครงสร้างทั้งหมดเราจะไปห้อยอยู่กับต้นไม้ครับคือตัวต้นไม้เนี่ยเป็นตัวที่รับน้ำหนักโครงสร้างสะพานทั้งหมดนะครับความยาวทั้งหมดของสะพานอยู่ที่สามร้อยเมตรครับส่วนความสูงก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรครับจากจุดที่สูงสุดนะครับ สำหรับคนที่ชอบความตื่นเต้นนะครับแล้วก็ชอบต้นไม้นะครับดอยตุง Tree Top Walk นะครับสามารถมาทดลองเล่นได้นะครับผม ก็ ขึ้นมาที่โครงการพัฒนาดอยตุงนะครับ เข้ามาในสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับผม
กันเถอะดีกว่าเยอะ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 